สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับวันนี้พอบ่ยงแล้วก็เห็ดปวกนะครับวันนี้จะมาหาเห็ดนะครับสวัสดีครับ <laughs> ไอ้ยังเห็ดปวกปะ เร็วหาหาหาเบิ่ง นี่นี่ กำลังไงเอาตาย เห็ดปวกเฮา โอ้เห็ดกำลังใหญ่ครับนี่ ตุ่มๆตรงนี้ ต่อมาครับ เห็ดผึ่งขม ดอกนึงครับ ดอกหนึ่งแล้วก็นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โอ้ด้านหน้าดอกพวกนี้เลยครับเป็นมาครับ นี่กับเห็ดปวก นี่ครับ ดอกงามๆเลย ดอกนึงครับ โอ้ดอกเห็ดเนาะ ดอกงามๆแล้วครับดอกนี้ ดอกนึง ทุ่มสองดอก ดอกงามครับ นี่ดอกนึงเห็ดปวกเห็ดทอง โอ้ดอกไงเลยนี่ ครับดอกงาม นี่เห็ดเนาะครับเริ่มได้แล้ว เห็ดปวกนั่นไหนเห็นบ่เห็ดน่ะ <laughs> มีหลายดอกเลย ว้าว เป็นดอกไงครับ ดอกนึง เห็ดดอกนึงแต่ครับ ครับ เห็ดเพิ่งหวายครับ อยู่ในฟังหวยเลย นี่ เห็ดนะครับ นี่คือเห็ดที่เราตามหาครับเห็ดขอน ดอกอ่อนๆเลย สักหน่อย สุบแสบครับ ไงป้าไงป้า เลื่อนไงครับผม เห็ดปวกงง ดอกนึงครับ ออกในเงาใหม่ด้วย อันนี้คือเห็ดผึ่งข้ามนะครับ ออกใหม่นะครับ ดอกนึงครับ ดอกงามๆเลยดอกนี้ เห็ดปวกใส่หาบางเห็ดปวกเร็ว ค่อยๆซองเร็ว เห็นบ่ ดอกเห็ดมันอยากสิง่ายแง่งครับบางเดียว โอ้ยฝนติ่งช่วงเนาะครับ ดอกดอกสมัย ดอกนึงครับ กำลังใหญ่เห็นไหมครับ ขาวๆกับบวบเลย ออกเป็นบางหมอง ไม่ได้ออกทั่ว ครับ นี่คือว่าเห็ดผึ่งปองแดงนะครับคือเห็ดดอกเห็ดยานางิ นี่เห็ดชนิดราคาแพงครับหายาก ซึ่งรสชาติจะแซ่บเป็นพิเศษนะครับนี่ แกงรวมกันครับ มามามา เฮ้ย พากินอะไรปวกหวานมาตัวนี้ บักม่วง เอา เอาคิดว่ามันหวานอยู่เว้ย เอากินเบิ้ง <laughs> บอกกิน ดอกย่างสุกครับ นี่ ใส่ก่อนเลย โอ้หวาน นี่แล้วครับ มีอีกวะ เห็ดปวกหาหมองนอนเย็นๆโอ้ นึกว่าแต่เห็ดปวก โบแมน เห็ดเบื่อ อุ้ยดอกตุ้มครับนี่ เฮ้ยน้องเอ้ย ยางจะราคาล่ะ สิบกว่าสิพอแต่ละดอก เห็ดโพน หรือว่าเห็ด ตะไคร้หอม เขายังหาจะลาเห็ดเหี่ยวเห็ดปวกเลย ฮ่าบักเหี่ยว อยู่สูงหมดนะครับเต็มต้นเลยแต่อยู่สูงแง่ง ป้ายใหม่เหมือนครับเอาบ่ได้ เห็ดยิงก็เห็นอยู่ <laughs> พอเห็ดเบื่อครับ โอ้ ดอกนี่ เมื่อเริ่มเลย ไอ้ยา โอ้โหครับ ดอกเดียวมันหมานเลยเบิ่งเห็ดเอา ยามหมุนปลาหมุนด้งมาจะละครับ เอา สำนีก็ได้แกล้งแล้วครับกับปน เห็ดปวก <laughs> นอนสบายจุ๋ยเลย มามาพอจนได้ครับปนเห็ดเห็นบ่ครับ เห็ดไข่ นี่ครับ ฝนบ่ตกมันแห้งแห้งเด้อ จะเลยแห้ง เฮ้ย ด้านหน้านี้มันเป็นเห็ดไข่นะครับนี่ นี่ น่ะ เห็ดเบื่อ เห็นปะครับ บางหม่องเพิ่นก็ว่าอิหยังก็เห็ดปวกเพชรนะครับ มันบ่แม่นนะครับผมบ่กินนะครับบ่แม่นนะครับ บางหม่องเอิ้นว่าเห็ดระเบิดผมบ่กินดีกว่านะครับอันตราย ดอกนึง เห็ดไข่ ดอกตูมครับ ใบตองมันหนาแห้งเด้อ ดอกงามๆเลย เบิ่งเสียงใบใหม่ แห้งแห้ง โอ้ย ขย้อนยังออกอยู่ ดีครับ โอ้ ดอกหนึ่ง ดอกงามๆเลยครับ ดอกนึงครับ แล้วก็ พูดดอกนึงนี่เนาะครับ ดอกเขียวงามมากเลย โอ้โห ยังเถ่าเร็วแท้บางอย่าง ตีทีมครับ ต้องตีทีมนะครับเห็ดเบื่อ เห็ดอยากออกอยู่แล้วแต่ผลผลมัน ทิ้งช่วง ดอกมันแข็งอยู่เลยครับ เห็นไหมครับ แข็งโป๊กเลย ดอกงาม ขุดไปเลยครับเห็ดปวก <laughs> ดอกหนึ่งครับ ดอกเขียวๆงามๆเลยนี่ ปุ่นดอกหนึ่ง ราคาอยู่ปุ่นดอกหนึ่งครับข้างเห็ดปวกเห็นบ่ สองดอกงามๆเลยครับบรรณา โอ้เบิ่ง ดอกนี้ก็งามครับ เห็นอีกบ่เห็ดปวกเห็นบ่ เดี๋ยวค่อยๆหาเว้ยไปเร็วบ่ได้ โอ้ด้านหลังพุ่นนี่พออยู่พุ่นทางหลังดอกนึง เกือบแม่นเหยียบดอกนี่เอ้ย ดอกงามๆเลยครับ ขาวดอกใหญ่ๆว้าว โอ้ดอกนี่พี่น้องครับ มา เบิ่งอย่างครับ เบิ่งดอกนี่ เต็มสติมเลยดอกงามแม่ง ว้าวสุดยอดเลยครับ ว้าวเบิ่งเขาพอยังครับเห็นบ่ เขียวเต็มเลยครับพูนงามเลย ว้าว โชคดีจังเลยครับ นี่ โอ้ ดอกใหญ่ๆเลย ได้ฟินกันอีกแล้ว ดอกงามๆเลย นี่ดอกนึง ยังบ่หมดครับพุ่น พุ่นดอกหนึ่ง โอ้ สองดอกเลย ดอกหนึ่ง ปล่อยแล้วครับบักหลายเลยพุ่น โอ้ทั้งหน้าก็เต็มเลยพุ่น พุ่นครับเต็มเลย มันแห้ง เห็ดไข่มันแห้งครับฝนมันทิ้งช่วง ยังกินได้อยู่ครับ ยุ่งหลายแห้ง ดอก ว้าวหลายเลย ดอกงามๆเลยโอ้ ขายาวๆ สุดยอด ดอกนี้ก็สุดยอดครับ พูนครับเห็นปะสองดอก แล้วก็นี่ เก็บผู้เดียวครับในป่านี่มุ้ยไปเลย <laughs> ว้าวมันหมานมันหมาน เห็ดนี้เป็นของเรา <laughs> สุดยอดเลยมัน เอามาน้ำมันนะส่งสิออก นั่นก็แม่นครับสองดอกว้าวดอกนี้ก็งามมากเลย ดอกนี้ก็งามโอ้ยเลือกบ่ถือเลย รักรักพี่เสียดายน้องเขาจังว่ากันนะครับเนาะ นี่ โอ้โห พี่ ว้าวยะอู้ หันแม่ จุ่มๆเลยแม่ มองเดียวเลย โอ้ยเต็มไม้เต็มมือเลย โอ้มากับเห็ดปวกนี่หมาหน่อยดีว่า น้องเห็ดปวกเนาะ โอ้หมาหน่วยตัวนี่ นี่ผลงาน มีแต่ดอกตุ้มเลยป่ะนี่ เต็มกระต่ายคักๆมานี่ โอ้นี่ อืม อืม จุ่มๆเลยครับน้อง เห็ดปวก ดอกนึงไว้พี่ดอกจุ่มๆเลยเว้ยช่วงนี้ <laughs> บอกว่าซอยเคลียร์ โอ้อีกแล้วว้าวงามแม่ง อุ้ยเก็บเนาะ จึงมาเต็มมือนี่ ดอกหนึ่ง สุดยอดเลย ครับอันนี้คือดอกหูบึงนะครับ เบิ่งครับความงาม สะอ้อนน้ำเด้พี่น้อง สุดยอดเลยครับ แค่มาใกล้ๆหนึ่งว่าแต่เห็ดปวกเห็ดเบื่อ โอ้ เห็ดปวกเลยของสูงเว้ย ขออีกแล้ว เก็บประมวลจากเถื่อครับ นี่ อืมอืมเอาละ เบิ่งทีพี่น้อง เก็บตัวใดก็บ่หมดเบิ่งเด้อครับมันแห้งนะครับ มันมันเถามันแห้งครับนี่ มันฝนบ่ตกลงมาใส่ โอ้ แห้งแห้งครับ โอ้สองดอกนี่แห้ง แห้งเอาบ่ได้ครับ เสียดายครับแต่ฝนตกลงมาใส่แหน่จักหน่อยนี่ ได้ออกตลอดครับเห็ด โอ้เก็บม่วนอะไรมื้อนี้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเห็ดปวกเก็บซอยนะเว้ยเห็ดปวก เฮ้ย เดี๋ยวจะพาหาออกอ่ะเดี๋ยวหาออกนะปะ เต็มกระตาเลยบัดนี้เห็ดปวกเอ้ยมาแน่มื้อนี้เอา โอ้พี่เด้พี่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 โอ้เต็มเลย เบิ่งทีละครับ เบิ่งพี่น้องโอ้โหอย่า เต็มกระตาจนใดครับมื้อนี้ <laughs> โอ้มาแน่ครับ มาแบบมามืดเลยครับมื้อนี้ ฟุกอีท่าใดบุนี่ ไป หาออกแล้วปะ กลับแล้วครับพี่น้องครับเต็มกระตาแล้วครับนี่ <laughs> หลายแห่ง ถือว่ามื้อนี้ หมานาลีครับจังสี่เลยครับกับมันมักลืมสักไลค์ กดแชร์กดติดตามช่อง Alangsaon เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยงนั่นแม่ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาสาวลั่น ถ้า เฮ็ดออกหลายก็สิพายายหมวยมาเก็บน้ำนะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้ผมว่าผมมาเล่นซื่อๆนะครับบ่คิดว่าสิพอหรือว่าฟุกขนาดนี้นะครับเมื่อเต็มกระตาเลยมันมัน ไปเห็ดปวก วู้มากับเห็ดปวกนี่ละเว้ยมาดิเว้ย ไป พาเห็ดปวกมาเล่นน้ำนะครับ ขากลับ ลอยน้ำอย่างดี เก่งมากลูก เห็ดปวกครับพี่ มันอย่าไปใกล้ มีความสุขกับได้ลอยน้ำ
หมานหาเห็ดหมานดีคักเลยว่ะ โอ้ย
เดี๋ยวกลับมาเหลือก็เห็ดนะครับจะเอาไป ป่นให้ตาพอกินนะครับนี่ ดอกงามอยู่ครับตุ้มๆกับหลายครับนี่เห็ดเพิ่งหวาย
เอ้ยเฮ็ดเผิ้งขม เผิ้งขม อืม งามโพด